สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดตามกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆยามเช้าวันเสาร์ค่ะนะแล้วก็มาเติมเต็มความสดใสให้แก่กันและกันให้กับวิวสวนสบายๆตรงนี้นะคะ ที่อาจารย์เปิ้ลอยากจะเติมเต็มพลังออร่าของความสดใสค่ะ ใครเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เช็คให้อาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นไลฟ์สั้นนะ อาจารย์เปิ้ลมีภารกิจเยอะมากทีเดียวนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ลงขันทำบุญวันนี้นะคะ ก็สามารถทำบุญได้ที่บัญชีไทยพาณิชย์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิเศษภากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะ การทำบุญเสริมวาสนาบารมีนะคะ ต้องทำทุกวันค่ะ เรียกว่าทำบุญใหม่เพื่อดันบุญเก่าออกมานั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็สามารถเขียนแชร์แบ่งปันอาจารย์เปิ้ลได้นะคะว่าวันนี้ไปวัด วันนี้ใส่บาตร วันนี้ทำสมาธิใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ทาง YouTube หรือว่าคอมเมนต์ทาง TikTok หรือว่าคอมเมนต์ทาง Facebook อาจารย์เปิ้ลไม่ขี้เหนียวพื้นที่ วันนี้ใครคอมเมนต์เยอะที่สุดคนนั้นชนะเลิศนะคะอ่ะเขียนคอมเมนต์มาค่ะ เพื่อที่แสดงว่าวันนี้เราได้สั่งสมบุญกุศลอะไรไปบ้างนะคะ รับเงินรับทองรับโชครับทรัพย์กันไปนะคะ ตามระเบียบตามเหตุการณ์ตามปัจจัยเนาะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ทุกวันมีค่าทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ ทำวันนี้ให้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมค่ะ อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง อย่ามัวแต่เสียดายเวลานะคะ อย่ามัวแต่ นั่งทบทวนถึงสิ่งที่เราไม่พอใจนะคะ จงพุ่งพลังไปในสิ่งที่เราพอใจเท่านั้น เราถึงจะได้อะไรอย่างที่เราต้องการเนาะ คนบางคนเนี่ยนะคะ เก่งนะ อ่า พูดก็เก่ง ทำอะไรหลายอย่างเก่งมาก แต่ว่าไม่เก่งอยู่เรื่องเดียวคือไม่เก่งในการโฟกัสเรื่องความสำเร็จค่ะ เรื่องชาวบ้านเนี่ย โอ้โห รู้หมดเลยค่ะ ใครคุยอะไร ใครนินทาอะไร ใครพูดถึงฉันหรือเปล่า คือรู้หมดเลยค่ะ ไม่รู้อยู่เรื่องเดียวคือไม่รู้เรื่องตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะไม่ได้พัฒนาตัวเองนะ ให้มันงอกงามงอกเงยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองต้องรู้เท่าทันนะคะ รู้เท่าทันพลังงานพวกนี้นะคะ ไม่หลงหรือว่าเผลอไผลนะคะ ไปกับสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์หรือว่าไม่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ อย่าไปสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เราก็แค่สงสงสารตัวเองเนาะที่แบบเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราหมดเวลาไปเยอะแยะค่ะ หมดเวลาไปเยอะแยะกับอะไรก็ไม่รู้นะ หมดเวลาไปเยอะแยะกับเรื่องที่มันไม่ทำให้เราเจริญ หมดเวลาไปเยอะแยะกับเรื่องที่เราไม่ทำให้ก้าวหน้านะคะ อ่ะโอเค วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะมากับคอนเทนต์สั้นกระชับตรงเร็วแรงใช้งานได้จริง ใครอยากรับโชค ใครอยากมีเงินเข้า กดแชร์กดแบ่งปันได้เลยนะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งค่ะนะคะสามเทคนิคทำทุกวันรับเงินเบิกโชคค่ะ หนึ่ง ทำจิตใจรับเงิน สอง ทุกสิ่งที่เราทำคือเงิน สาม จิตสงบโชคยิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปข้อข้อที่หนึ่งค่ะ ยิ่งเราเนี่ยทำจิตใจรับเงิน เราจะต้องได้รับเงิน จิตใจที่ไม่รับเงินคืออะไร จิตใจที่คิดถึงแต่ความหดหู่ จิตใจที่คิดถึงแต่ความหม่นหมอง จิตใจที่คิดถึงแต่ความเศร้า คนที่คิดถึงความเศร้า ความหดหู่ ความหม่นหมอง จะไม่ค่อยมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ เพราะมัวแต่สนใจถึงแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการ นึกออกไหมว่า จิตของเราเนี่ยมันมีอานุภาพมหาศาลจิตของเราเนี่ยเป็นจิตประภัสสรในการที่เราคิดหรือส่งพลังไปที่สิ่งนั้นสิ่งนั้นก็จะดึงดูดเข้ามาทันทีแต่คนทั่วไปสะสมอะไรรู้ไหม ฉันไม่พอใจอันนั้นฉันไม่พอใจอันนี้ไม่ชอบสิ่งนั้นไม่ชอบสิ่งเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอก็เลยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องเข้มข้นกับตัวเองหนึ่งที่ว่าใช่ไหมใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่าสวัสดีพี่เปรมทิพย์ค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการส่งต่อพลังงานดีๆค่ะใครเจออาจารย์เปิ้ลโชคดีนะใครเจออาจารย์เปิ้ลร่ำรวยนะคะแล้วก็มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะวันนี้เป็นวันที่ดีวันนี้เป็นวันที่สดใสนะคะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะคะเป็นวันที่ทำอะไรก็ได้เงินได้ทองอยู่เสมอนะคะขอบคุณการแชร์ด้วยนะการแชร์ไลฟ์อาจารย์เปิ้ลเป็นการแชร์ธรรมทานแบบสังฆทานไม่เฉพาะเจาะจงว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนขอโชคดีนะคะสวัสดีพี่สุธาดาค่ะสวัสดีค่ะนะคะเรากำลังพูดถึงข้อหนึ่งอยู่คือจิตใจรับเงินจิตใจที่ไม่รับเงินหรือจิตใจที่ปฏิเสธเงินมันไม่ใช่ว่าเราพูดแต่มันอยู่ที่ความคิดด้านในนะเราไม่มีใครที่สามารถจะตรวจจับความคิดด้านในของเราได้ค่ะว่าเรากำลังคิดอะไรนอกจากตัวเราเองอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังค่ะแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับตัวเองจริงว่าขณะเนี้ยเราต้องการอะไรเราจะต้องพูดอะไรอะไรประมาณนั้นเราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นนะมีความสุขนะคะเยอะๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีความสุขจะดึงดูดสิ่งที่มีความสุขนะคนบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องความร่ำรวยในชีวิตนะ ก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะ เป้าหมายที่เขามีก็คือเออฉันก็ใช้ชีวิตไปนะแต่บังเอิญว่าคลื่นพลังงานของเขาเนี่ยมันเป็นคลื่นความสุขเช่นไม่ชอบเครียด อ่าสดใสแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองยากจนหรือว่าไม่ได้คิดว่าอ่าตัวเองไม่มีเงินเข้าอันนี้เหมือนกันเป็นจุดแข็งนะคนที่คิดแบบเบาๆคิดแบบไม่เจาะลงไปในบางเรื่องเนาะไม่ไม่ติดฟุ้งเนี่ย เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเวลาที่มีความสุขอ่ะเขาก็จะดึงดูดเรื่องหน้ามีความสุขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเข้ามาทั้งทั้งที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินแต่เขาจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่คิดน้อยไม่ฟุ้งซ่าน นะยิ่งถ้าไม่คิดเลยยิ่งดีมีพลังสังเกตไหมถ้าเราว่างจากความคิดเนี่ยปัญญามันจะเกิด นะปัญญามันจะเกิดเพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะให้มันเกิดปัญญาเนี่ยมันก็อยู่ที่เราเนี่ยปรับพฤติกรรมของเรานะคะเราก็ต้องเพิ่มความเป็นพุทธิจริตเข้าไปนะคะพุทธิจริตคือพร้อมเปลี่ยนแปลงพร้อมปรับปรุงพร้อมเคลื่อนไหวนะอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยมันเหมือนน้ำอ่ะน้ำเนาะพอเวลามันนิ่งๆอ่ะมันนิ่งนานเกินไปเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำเน่าค่ะ ไม่มีออกซิเจนเข้าไปน้ำมันนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการขยับแต่น้ำที่มีการ vibration สั่นสะเทือนออกซิเจนเข้าไปจะเป็นน้ำใสน้ำสะอาดมันคล้ายๆกันกับคลื่นเงินของเราอ่ะถ้าเราอ่ะมีจิตใจที่ไม่เปิดรับเงินคือใจมันนิ่งแต่มันไม่ได้นิ่งในทางสว่างนะมันนิ่งแบบไม่ขยับขับเคลื่อนเพื่อให้ตัวเองมีอะไรขึ้นมาก็จะไม่มีอะไรขึ้นมานอกจากการถดถอยและโลกใบนี้นะอาจารย์เปิ้ลกลัวมากเพราะอะไรรู้ไหมเขาซื่อตรงตรงที่ว่าเขาไม่เคยจ่ายรางวัลคนทำความผิดถ้าคุณทำผิดคิดไม่ดีหมกมุ่นคุ้นคิดชอบนินทาหรือว่าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ โลกไม่ได้ค่อยจ่ายรางวัลให้กับคุณนะคะโลกจะชอบมาแบบริบคืนจากคุณไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะว่าคนคิดดีพูดดีทำดีลับหลังแม้ไม่มีใครเห็นนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำดีต้องทำดีต่อหน้าคนนั้นจะได้เห็นอ่าต้อง take action ให้คนนั้นเห็นเนี่ย สำหรับอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลคิดว่าโลกใบเนี้ยนะคะหรือกฎแห่งกรรมนะสวัสดีพี่อ่า กฎวิภาค่ะกฎชนิภาค่ะสวัสดีค่ะนะคะโลกใบเนี้ยมันเหมือนกล้องวงจรปิดอ่ะ มันเหมือน ซี ซี ที วี อ่ะนะที่คอยดูเรา นะ ซี ซี ที วี ที่คอยดูเราตลอดเวลานะคะว่าเออเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนเนี่ยทำดีเฉพาะต่อหน้าคนลับหลังก็พูดอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เปิ้ลบอกเลยว่าเกิดเป็นคนน่ะเราไม่ใช่คนเหรอถึงต่อหน้าเราเราถึงไม่ให้เกียรติตัวเองเราถึงไม่นับถือตัวเองเราถึงทำอะไรที่มันแตกต่างจากตอนที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลไม่ได้ยกยอตัวเองนะแต่อาจารย์เปิ้ลทำเพราะอาจารย์เปิ้ลรักตัวเองก็คือต่อหน้าและลับหลังพยายามพูดเหมือนกันสวัสดีพี่ชยาค่ะสวัสดีค่ะนะคะต่อหน้าและลับหลังพยายามพูดเหมือนกันทำเหมือนกันต่อหน้าและลับหลังนะคะคิดดีพูดดีทำดีทั้งต่อหน้าและหลังคนใครเป็นคนดูกฎแห่งกรรมโลกใบนี้แล้วเราทำตอนที่ไม่มีใครเห็นเลยอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราไม่ได้อะไรใช่ไหมได้นะคะโลกจ่ายเราค่ะ โลกจ่ายเราอาจารย์เปิ้ลพิสูจน์มาแล้วว่าอาจารย์เปิ้ลคิดดีทำดีพูดดีแบบไม่มีใครเห็นเลยนะถ้าคุณสังเกตเห็นว่าเอออาจารย์เปิ้ลก็ดู alert ดูตื่นเต้นตลอดเวลาทำนู่นทำเนี่ย หลังจากปิดกล้องลงไปน่ะอาจารย์เปิ้ลทำอะไรแบบมากกว่าที่คุณรู้นะแต่ว่าไม่ได้โพสต์ไง ทำยังไงดีอ่ะแฟนคลับไม่เห็นเลยอ่ะทำยังไงดีลูกศิษย์ไม่เห็นนะกังวลใจจังเลยคนนู้นคนนี้ไม่เห็นผู้ใหญ่ไม่เห็น สำหรับอาจารย์เปิ้ลนะไม่สน I don't care เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทำไปเถอะ ยิ่งเยอะ ผล รางวัลของก็ได้ตามมาตอนแรกนะที่อาจารย์เปิ้ลเป็นคนทำดีเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็หวังผลค่ะ หวังจะได้เงินหวังอยากได้ชื่อเสียงหวังอยากได้นู่นนี่นี่หวังไปหมดเลยนะ แต่พอวันนึงเนี่ยพลังพุทธคุณมันปกปักรักษามันปัดเป่าความแบบโมหะ ออกไปอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย bye bye นะคะออกจากเส้นทางที่มันใช่ไปเรื่อย นะเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาอยู่ในเส้นทางที่ใช่กันนะคะสวัสดีพี่อรสาค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะเพราะฉะนั้นการเปิดคลื่นเปิดใจในการรับเงิน หนึ่งในนั้นคุณสมบัติในนั้นคือซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะเช่น อยากได้เงินก็พูดเลยว่าอยากได้เงิน อยากได้เงินก็อย่าไปคิดสิ ว่าเงินไม่เข้า สวัสดีคุณทิพย์นะฮะสวัสดีคุณทิพย์ดารุณีค่ะสวัสดีค่ะอยากได้เงินก็พูดสิว่าอยากได้เงินเชื่อสิว่าได้เงินรู้สึกสิได้เงินสวัสดีพี่เฮงๆค่ะเชื่อสิรู้สึกสิ อินว่าเงินมันเข้าอ่ะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอารมณ์รับทรัพย์ นี่แหละเขาเรียกว่าการเปิดรับเงินนั่นเองอ่ะต่อมาข้อที่สามนะคะข้อที่สองค่ะพูดมาไม่ให้เสียเวลานะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจยาวทีเดียวภารกิจบุญนะคะภารกิจเงินสดนะอาจารย์เปิ้ลจะขออนุโมทนานะคะกับทุกปัจจัยที่ลงขันทำบุญมานะสามร้อยสิบห้าวันสวัสดีพี่ปรารถนาค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกปัจจัยนะแล้วก็ทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นความคิดมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมด้านกรรมดีของอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลขอแบ่งบารมีตรงนี้ถึงแก่พี่น้องทุกคนขอให้พี่น้องทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยเงินเข้าทุกทิศทางแบบไม่มีผลทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินใครรับพรนี้กดแชร์ให้หน่อยค่ะสวัสดีพี่ภัทราพรค่ะสวัสดีค่ะใครอยากได้รับเงินอ่ะกดแชร์ให้หน่อยกดหัวใจหน่อยคอมเมนต์หน่อยอย่าอย่าอย่าขี้เหนียวคอมเมนต์นะ การที่เราคอมเมนต์ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าคอมเมนต์ด้านบวกเนี่ยเป็นการเขย่า เป็นการเขย่าสั่นสะเทือน vibration ไปบอกให้โลกนี้จักรวาลนี้กฎแห่งกรรมเนี่ยส่งปัจจัยส่งเงินส่งทรัพย์หรือทรัพยากรที่คุณต้องการคำคำว่าเงินเนี่ย สำหรับอาจารย์เปิ้ลว่ามันน้อยไป นะคะสวัสดีพี่ ยนยนเอ่ออะไรนะยนเรายนละวันค่ะใช่ไหมชื่อนี้เปล่า <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์คืออาจารย์เปิ้ลมองว่าในโลกนี้บางทีของบางอย่างที่เราอยากได้เงินก็ซื้อไม่ได้นะ เงินซื้อไม่ได้อยากได้ก็ต้องทำเอาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอย่างเช่นบางคนอยากได้ความรัก อยากได้ที่ดินอ่าสวัสดีพี่ประภาค่ะนะคะอยากได้ความรักอยากได้เงินอยากได้ความสำเร็จ บางทีเงินมันซื้อไม่ได้มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ มันเป็นเรื่องของเสน่ห์มันเป็นเรื่องของวิธีการคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์กลยุทธ์วิธีการคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องเทรนตัวเองบางทีเราตามใจตัวเองมากๆไม่ได้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองทุกสิ่งที่เราทำเท่ากับเงิน ทุกสิ่งที่เราทำเท่ากับผลลัพธ์ทุกสิ่งที่เราทำคือทุกสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ดีว่าคุณอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นการคิดการพูดการทำของคุณจะอยู่ในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำจะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ศิษย์สายสวรรค์ของอาจารย์เปิ้ลทุกท่าน ขอเชิญเข้านะคะสิบเจ็ดวันพลังจิตเงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นคอร์สเรียนออนไลน์การกุศลนะคะรายได้หลังจากที่หักอะไรแล้วเป็นการทำบุญทั้งหมดเสริมวาสนาบารมีให้กับเรานะคะสวัสดีพี่พัชรีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์วันนี้ใครต้องการให้ชีวิตปังให้ชีวิตรวยขอบคุณการแชร์และคอมเมนต์ใครคอมเมนต์เยอะที่สุดคนนั้นชนะเลิศค่ะอ่าสวัสดีพี่มนเมหาค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ take action อะไรเพื่อตัวเองเลยอ่ะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีผลลัพธ์อะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัว ที่จะกล่าวออกมาเนาะมันมีหนังสืออยู่เล่มนึงสมัยก่อนตอนที่ห้างนั้นยังไม่ปิดไป อาจารย์เปิ้ลชอบไปร้านหนังสือมันมีหนังสือเล่มนึงมากเลย ที่อาจารย์เปิ้ลชอบมากเลยนะสวัสดีพี่ธัญพรค่ะนะคะมันมีหนังสือเล่มนึงที่อาจารย์เปิ้ลชอบชื่อนะอาจารย์ไม่ได้ซื้อกลับมาหรอก มันชื่อว่า ผู้หญิงขี้ขอ เออผู้หญิงขี้ขอบอกเฮ้ยอะไรวะ อะไรคือผู้หญิงขี้ขอจริงๆอ่ะตรงนี้มันมีทั้งแฟนเพจผู้ชายแฟนเพจผู้หญิงเนาะมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงขี้ขอหรอกผู้ชายขี้ขอก็ได้เช่นกัน การที่เราเป็นคนขี้ขอหมายความว่าไงรู้ไหมหมายความว่าเรารู้อะ ว่าเราจะขออะไร เรารู้ว่าเราจะรับอะไร เรารู้ว่าเราจะเอาอะไรเรากล้าที่จะคิดว่าฉันจะเอาอันนี้ ที่มันชัดกว่านั้นคือเรากล้าที่จะเปล่งวาจาพูดออกมาว่าฉันต้องการเงินสด ฉันต้องการความสำเร็จ ฉันต้องการสิ่งนี้ วันนี้พวกเรา อย่าไปอคติค่ะกับการจ่ายเงิน อย่าไปอคติกับการรับเงินอย่าอคติกับการที่กลายเป็นผู้หญิงขี้ขอหรือผู้ชายขี้ขอแต่ไม่ได้ไปขอจนน่ารำคาญนะหมายความว่า กล้าที่จะเอื้อนเอ่ยว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคุณมัวแต่เงียบคุณไปร้านอาหารตามสั่งเขากินไปแล้วร้อยจานคุณยังไม่ได้กินเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่ได้สั่งค่ะคุณยังไม่ได้ขอว่าคุณจะเอาอะไร เออเราต้องขอนะอะราดหน้าหมูนะข้าวมันไก่สุกี้ สุกี้ตีน้อยเราต้องขอค่ะขอกาแฟนะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมีบัญชีกาแฟนะ ให้พวกทุกคนบอกว่าเออใครอยากเลี้ยงกาแฟก็เลี้ยงได้อาจารย์เปิ้ลไม่บอกอุ้ยเป็นถึงอาจารย์เปิ้ล มาขอค่ากาแฟ เป็นถึงอาจารย์เปิ้ลขอค่าน้ำมันรถเป็นถึงอาจารย์เปิ้ลขอนั่นขอนี่เฮ้ย ทำไมเราละอายที่เราจะขอล่ะ แล้วเราไม่อายค่ะเรายินดีรับด้วย ถ้าเป็นคุณล่ะมีคนให้คุณคุณจะพูดยังไงโอ้ไม่รับหรอกค่ะมันเยอะเกินไปหรือคุณจะพูดว่า ขอบคุณค่ะ ถ้ามีคนให้เงินคุณวันนี้ ในห้านาทีนี้ ให้คุณรับเงินแสนบาทในห้านาทีนี้ คุณจะพูดคำว่าอะไรระหว่างมันเยอะเกินไปหรือว่าขอบคุณค่ะ ถ้าใครรับเงินแสนเขียนอันนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะยินดีรับเงินแสนขอบคุณค่ะยินดีรับเงินแสนค่ะ อ่าสวัสดีคุณน้องเทนค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ภูดีนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ไม่รู้อ่านชื่อผิดถูกไหมเขียนมานะ เฮ้ย คุณจะบอกว่าไงมันเยอะไปอ่ะรับไม่ได้หรือคุณจะบอกว่า ขอบคุณค่ะยินดีรับหนึ่งแสนบาทเขียนค่ะ คุณเขียนแปลว่าคุณขอคุณขอแปลว่าคุณสั่งคุณกำลังประกาศคุณกำลังเจาะจิตไปที่สิ่งนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม คุณจึงควรเข้ากลุ่มสิบเจ็ดวันพลังจิตเงิน เพราะว่าแค่การเชื่อง่ายๆคุณยังหน้าบางอยู่ อายเขากลัวว่าคนนู้นจะคิดยังไงคนนี้จะคิดยังไง ถ้าเราไม่กล้าขอเราไม่พูดถึงความปรารถนา คุณก็จะโดนคนเอาเปรียบตลอดไป คุณก็จะเสียทีเขาคุณก็จะไปทำอะไรที่มันทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเองเช่นไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเสียเวลาพูดไปเลยอ่าอยากได้เงินเท่านี้อ่าไม่ไปหรอกไม่สะดวกหรือเอาไม่เอาเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาแต่ไม่เบียดเบียนใครอาจารย์เปิ้ลว่าตรงนี้ work ที่สุด ก็เลยเป็นหนังสือที่อาจารย์ประทับใจชื่อว่าผู้หญิงขี้ขอค่ะ นะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบขอน่าเกลียดนะหมายความว่าเออเรามีความชัดเจนในตัวเองว่าเราจะขออะไรเราจะเอาอะไรเราต้องการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สองทุกสิ่งที่เราทำคือเงิน บางคนบอกไม่ทำอันนี้หรอกไม่เกี่ยวกับเงินไม่ทำอันนี้หรอกไม่ได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขับเคลื่อนมันจะคือสิ่งที่คุณอยากได้อย่าอยู่อย่างไม่ทำอะไร อย่าอยู่แบบขี้ขลาดอย่าอยู่แบบกลัวนะคะหน้าต้องหยิกไม่เจ็บอายเหรอคะอย่าอายไม่กลัวการปฏิเสธไม่กลัวใครจะคิดยังไงไม่สนใจเพราะอะไรรู้ไหมคนพวกนั้นไม่ได้หาข้าวให้เรากิน ไม่ว่าคุณจะแคร์เขาแค่ไหนไม่ว่าเขาจะหวังดีคนไหนสุดท้ายแล้ว คุณต้องตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ วันนี้ไม่มีใครช่วยเรานะ นอกจากเราจะปรับอะไรบางอย่างเข้าไปเท่านั้นเองนะคะสุดท้ายข้อที่สามค่ะ จิตสงบโชคยิ่งเข้า จิตสงบโชคยิ่งเข้าเคยไหม ที่เราทุกข์ในใจ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทุกข์เรื่องอะไร แล้วบางทีเราจะพยายามไปค้นหาว่าความทุกข์นั้นเรื่องอะไรวะ นะคะแล้วทีนี้ความอยากอะอยากรู้ว่าเอ๊ะทุกข์เรื่องนั้นทุกข์เรื่องอะไรฮึ แล้วก็กลายเป็นความฟุ้งซ่าน เป็นพายุความฟุ้งซ่านมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาอ๋อทุกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องไม่พอใจคำพูดคนนั้นไม่ถูกใจคำพูดคนนี้ มันก็เป็นเป็นพายุที่ก่อตัวขึ้นเป็นเฮอริเคน นะคะทีนี้อาจารย์เปิ้ลก็คิดว่าเมื่อคืนนะอาจารย์รู้สึกทุกข์จังเลย ไม่รู้ว่าทุกข์เรื่องอะไรนะคะอาจารย์ไม่รู้ทุกข์อะไร ทำไงรู้ไหมเคี่ยนกิเลส สวัสดีพี่มัสยาค่ะนะคะเคี่ยนกิเลส ทุกเรื่องอะไรวะอยากรู้นะอยากรู้ทุกเรื่องอะไร แต่ตัดเลยฟับ ไม่สนใจสวัสดีคุณมาเรียมค่ะ ไม่สนใจ ไม่สนใจว่าเรื่องที่ทุกเรื่องอะไรอาจารย์เปิ้ลปล่อยให้มันไหล ปล่อยให้มันไหลไปปล่อยให้มันไหลผ่านไปเพราะว่าความทุกข์เป็นของไหลความสุขเป็นของไหล เงินไม่เข้าเป็นของไหลเงินเข้าเป็นของไหลทุกอย่างเป็นของชั่วคราวหมดถ้าเราจับจุดตรงนี้ได้นะพี่อรสานะ อยู่ในมัชฌิมาปฏิปทานทางสายกลางเราอยู่ตรงกลางๆนี้ได้ ทุกอย่าง work มากทุกอย่างดีมาก ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยกลางค่ะเราเป็นริมตลอดเลยอะเราไม่ค่อยเป็นกลาง <laughs> เป็นริมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนการกระทำของเราดูว่าตัวเราต้องการอะไรนะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขเยอะๆกับตัวเอง การมีความสุขบางทีแบบเฮ้ยเรามีความสุขไม่ได้เพราะว่า เรามีความผิดนั่นแล้วทำสิ่งนั้นพลาดอย่าไปสนใจเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้อภัยตัวเองซะให้อภัยเขาซะแล้ว move on นะการยึดติดนะคะการยึดติด บางคนบอกยึดติดมากเลยจะเอาแบบนี้มันต้องอย่างนี้นะคะมันไม่ใช่วิถีของพุทธิจริต พุทธิจริตคือต้องพร้อมเปลี่ยนแปลงแล้วต้องพร้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วย นะปัญญาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขึ้นเขาไกลลาดไปหาปัญญาปัญญาเกิดจากการที่เข้าใจสภาวะปัจจุบันอย่างถ่องแท้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจสภาวะปัจจุบันอย่างถ่องแท้เราจะค้นพบว่าปัญหาผ่านไปเร็วมากอ๋อตอนนี้เงินไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไรทำสมาธิทำความสงบให้เกิดขึ้นเดี๋ยวเงินก็มาเงินก็มาจริงๆ ชีวิตเราไม่เคยตายเพราะไม่มีเงินหรอกค่ะ เรามีเงินเข้าตลอด ชีวิตเราไม่ตายเพราะว่าโอ้โหเราตายเพราะคนนั้นทิ้งเราไปเราตายเพราะคนนั้นว่าเราโอ้โหมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายฉันต้องตายเอาจริงๆนะแม้กระทั่งคนเป็นหนี้หนี้นอกระบบเออบางทีแบบ เป็นครูนะแบบฆ่าตัวตายกันสองคนพี่น้องเนี่ยถูกโกงแชร์อะไรเงี้ยอาจารย์ไม่อยากจะบอกนะคนไหนที่คิดจะตายอย่าเพิ่งตายค่ะสวัสดีพี่นุชจ๋าค่ะนะคะ อย่าไปอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นให้คิดว่าเดี๋ยวมันก็เป็นของไหลของผ่านนะสวัสดีพี่อ่าชนกชนกน้ำค่ะใช่ไหมคะชนกกรนะคะสวัสดีค่ะ ชนกกรชนกชนกนันชนกนันขอโทษ sorry นะคะพี่ชนกนันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลมองว่าถ้าคุณเข้าใจคำเนี้ยคำว่าทุกอย่างเป็นของไหลผ่านนะ ใจจะสบายเงินจะเข้าเพราะความสงบโชคยิ่งเข้าทุกคนเขียนค่ะ สงบโชคยิ่งเข้าสงบโชคยิ่งเข้าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นของไหลอย่าเอามือไปขวางอย่าเอาอารมณ์ไปขวางอย่าเอาอะไรไปขวางไว้ให้มันไหลผ่านไป ถ้าชอบอะไรก็หยิบเอาไว้ ถ้าไม่ชอบอะไรปล่อยไหลผ่านเลยค่ะ นะหรือว่าถ้าชอบก็ไม่ไม่ไม่จับนะชอบก็จับนะไม่ชอบก็จับไม่จับหมดเลยอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกัน ถ้าใครเข้าใจเคล็ดลับตรงนี้คุณจะรอดค่ะ รอดทุกมิติไม่มีอะไรที่คุณผ่านสบายไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวคุณจะผ่านทุกเรื่องเลยนะคะ เอาละค่ะประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้เมนูบุญของเราก็ฮะก็เป็นเรื่องของการใส่บาตรทำบุญวันนี้อนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุใครจะร่วมทำบุญกับครอบครัวสายสวรรค์แปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหกศูนย์ ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหกศูนย์ ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ปทิตตาวิสิทธิกุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญค่ะวันพรุ่งนี้อาจารย์เปิ้ลน่าจะไปงาน ร้องเพลงเอาเงินเข้า กองทุนพระสงฆ์อาพาธนะคะ ใครจะร่วมลงขันทำบุญกับอาจารย์เปิ้ลก็สามารถทำบุญได้ในบัญชีนี้นะคะเพื่อไปเข้ากองทุนพระสงฆ์ป่วยนะคะแปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าแบบเห็นอาจารย์เปิ้ลมาไลฟ์ดีทุกวันอยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์เปิ้ลนะคะก็สามารถเลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลได้ที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปด ปทิตตาวิสิทธิผากุลขอบพระคุณทุกท่านที่เลี้ยงกาแฟให้ความรักอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ล welcome ยินดีรับความรักจำไว้นะคะทุกการให้คือการเริ่มต้นของการรับแบบไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อคุณให้เป็นเงินคุณทำบุญเป็นเงินชีวิตคุณจะมีแต่เงินเข้าสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าจากทุกทางให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้เพราะอยากให้ นะแล้วก็อาจารย์เปิ้ลก็มีกลุ่ม volunteer นะจิตอาสาเรื่องกลุ่มปั้นจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลักดันนิสิตทั้งโททั้งเอกให้จบนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าอยากจะบริจาคทำบุญร่วมทุนด้วยสนับสนุนเชิญได้นะคะที่บัญชีแบงก์กรุงศรีค่ะหก สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้าค่ะหก สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้านะคะปทิตตาวิเศษผากุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั้นเด็กจบทุกคนนะคะตามทุนของท่านนะคะประมาณนี้แล้วก็แน่นอนเนาะเราก็เข้ามาถึงกลางปีแล้ว อย่าไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะถ้าคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาลมากมาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตนับแต่นี้เป็นต้นไปสิบเจ็ดวันวันละห้านาทีจูนคลื่นพลังเงินสิบเจ็ดวัน Activate พลังจิตเงินทักมาที่ inbox เข้าเรียนได้เลยนะคะ เป็นกลุ่มของผู้มีบุญญาธิการค่ะ วาสนาเราเนี่ยตรงกันนะคะเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกการที่เรามาฟังถึงขนาดเนี้ย เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกค่ะมา train กันมาฝึกจิตกันค่ะมาเข้าเวิร์กช็อปกันนะกับคอร์สดีมากๆเลยคอร์สดีออนไลน์นะคะก็ทักมาที่ inbox นะตามนั้นส่วนใครนะคะที่นะคะอยากจะได้กำลังใจนะคะบูชาสายพุทธคุณนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะนั่นคือมีตะกรุดรกช้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะ แบ่งปันนะคะข่าวสารหน้าเพจอาจารย์เปิ้ลผ่านการแชร์ได้เลยนะอ่าการแชร์การแบ่งปันของท่านเนี่ยสามารถทำได้เลยนะคะอ่ะคราวนี้นะคะทำทุกวันให้มีค่าทำทุกวันให้มีความสุขเนาะ สามารถที่จะทำอะไรได้หมดเลยนะคะอย่าอยู่อย่างไม่ทำอะไรเพราะการกระทำของเรานะคะการกระทำของพวกเราทุกคนเนี่ย มันจะเป็นผลลัพธ์ค่ะเป็นผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนนั่นเองนะคะ อ่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะไม่มีอะไรอ่ะอาจารย์เปิ้ลมองตรงนี้พอดีงูมันเลื้อยผ่าน <laughs> ชอบเข้าชอบเข้านะคะเข้าป่าไปแล้วด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่แล้วนะใครชอบไลฟ์อาจารย์เปิ้ลเขียนว่ารอตอนต่อไปค่ะทุกการเขียนของคุณคือพลังเงินนะคะจำไว้นะรอก่อนต่อไปแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนพร้อมกับพลังบุญพลังโชคดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย